สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ในแอป TTB touch ของธนาคารทหารไทยธนชาตหรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า TTB สำหรับท่านที่ต้องการจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัวต่างๆของธนาคารทหารไทยธนชาตหรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า TTB ท่านสามารถเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวผ่านแอป TTB touch โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ให้ท่านเปิดแอป TTB touch ขึ้นมาแล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย แล้วกดตรงที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ กดเมนูตรงซ้ายมือบนสุด 3 แท่งตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่าตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดคำว่าข้อมูลของฉัน ท่านสามารถเปลี่ยนข้อมูลได้ดังนี้ สถานที่ติดต่อ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ แต่ในที่นี้นะครับเรามาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กดตรงนี้นะครับ จากนั้นให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ใหม่ของท่าน กรอกเสร็จแล้วให้กดบันทึกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านปิด Wi-Fi แล้วใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ใหม่ของท่านต่ออินเทอร์เน็ตนะครับไม่สามารถใช้เบอร์อื่นต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ของท่านเท่านั้นนะครับ แล้วกดตรงที่ปิด Wi-Fi เรียบร้อย ตรงนี้นะครับ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย รายละเอียดเขาจะบอกว่าสำหรับลูกค้า TTB พร้อมเพย์หากเบอร์มือถือใหม่ของท่านยังไม่เคยมีการลงทะเบียนบริการพร้อมเพย์เมื่อท่านเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือ ระบบจะทำการลงทะเบียนเบอร์มือถือใหม่ของท่านบน TTB พร้อมเพย์ให้โดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อท่านอ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้กรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าท่านได้อ่านรายละเอียดเรียบร้อย จากนั้นให้ท่านกรอกรหัส OTP ที่ทางธนาคารส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์ใหม่ของท่าน แล้วกดยืนยัน เมื่อท่านสมัครสำเร็จก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านในระบบเรียบร้อยแล้ว หมายเหตุกรุณาใช้เบอร์มือถือใหม่ของท่านสมัครบริการ TTB พร้อมเพย์เพื่อความสะดวกในการใช้เบอร์มือถือแทนเลขบัญชี TTB เพื่อรับเงินโอน แล้วกดตกลงนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือผ่านแอป TTB touch ของธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย เพียงแต่ท่านตามขั้นตอนทำความเข้าใจสักนิดหน่อย ก็สามารถเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วยตัวเองได้ หากท่านมีข้อสงสัยก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามนะครับ ผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ